ผมเตือนเสมอไม่ควรที่จะเล่นแต่ถ้าหากว่าจะเล่นล่ะพี่ชาย
เติมเงินเข้าไปและใส่โค้ด PDN
ใช่ครับผมนี่สำคัญมากกับ PDN ถ้าหากว่าคุณใส่แล้วคุณจะได้กี่เปอร์เซ็นต์พี่ชาย
ได้ทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และอีกที่สำคัญเลยนะฮะ
ถูกต้องครับผม
คุณอย่าลืมไปลุ้นใน giveaway นะฮะ ตอนนี้ยังเหลือดักเกิลลอเมดูซ่าและ
อืม
เอ็ม โฟร์ Hound ยังไม่ได้ออกนะฮะ ส่วน Butterfly ในเล่มละ
อืม
ห้าพัน ดอลออกไปหมดแล้วครับ
โอ้โห
ไอคุณอาจจะโชคดีแล้วแบบ
อ่า
rich เลย
มูลิชีพีมันแทร็กเลย
rich จริง rich จริง
และสิ่งสำคัญที่ยินอยากจะเตือนอย่างหนึ่งว่ะพี่
ว่าไป
คือมีพี่เขาทักมาหาผมแล้วเขาบอกว่าโคเวิร์ดเนี่ยไม่สามารถที่จะถอนได้ว่ะพี่แต่แต่ตอนนั้นน่ะเขาทักมาแล้วเขาบอกว่าเขาเปิดโคเวิร์ดได้ในราคา สองถึงสาม ดอล
อ่าสองถึงสามดอล
อ่าแล้วพี่เขาจะรอให้แบบว่าเหมือนของมันราคาขึ้นก่อนแล้วเขาจะถอนอะไรเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งซึ่งความจริงเขาเปิดได้ตอน สองสาม ดอลอะไรเงี้ยผมไม่ผมผมคิดว่าเว็บมันน่าจะไม่ปรับให้ให้ให้ราคาของที่เรากดได้ก่อนในราคานั้นน่ะ
อ๋อ คือปัจจุบันน่ะ
ขึ้นอยู่แล้วอ่ะ
อ่าพวกที่เป็นสีแดงสีม่วงอะไรพวกนี้ราคามันดีดไปหมดแล้ว
ขึ้นขึ้น
อ่ะสมมุติถ้าคุณเป็นเจ้าของอ่ะตอนตอนมีคนมาเล่นกับคุณเนี่ยเขาตอนที่เขาเล่นเขาได้แค่สองดอลน่ะแต่ทุกวันนี้มันกลายเป็นยี่สิบกว่าดอลเกือบสามสิบดอลน่ะ
อ่า ครับ
คุณจะปล่อยเหรอเว็บก็เจ๊งได้นะ
จริงนะ
เราต้องใจเขาใจเรา คือคืออย่าไปคิดถึงความโลภ
อืม
ถ้าไม่มีอัปเดต patch คุณก็ต้องได้แค่สองดอลเนี่ยแหละ
อืม
อ่ะเราต้องเราต้องใจเย็นๆเพราะเราเล่นได้มาสองดอลนะฮะแต่ตอนเนี้ย
อืม อืม
ทุกอย่างมันลงตัวแล้วคุณเล่นได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยเพราะ keydrop ลงตัวแล้วฮะ
ใช่ อ่ะแล้วเวลาเราถอนมาที่ skin change ได้
ผมถึงชอบเล่นกันไง
เราจะสามารถค้นหาตรงนี้ได้เลย
เออ
อันนี้เราจะสมมติเรามีห้าร้อยใช่ปะแล้วก็ถอนของมูลค่าที่มันห้าร้อยบาทได้แล้วก็ search เนี่ยมันก็จะขึ้นเห็นไหมนี่คือของที่แบบถอนได้แน่นอน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออเออเออโอเค
ถอนได้ในในเว็บที่มันมีให้ถอนอยู่คือเยอะมากนะ
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
แล้วมีดราคาเนี่ยมัน drop ลงมากราคามันทุเรศลงมาเอามาดูมีดราคาที่ถูกที่สุดของตลาดตอนนี้ราคาเท่าไหร่
อืม
ปึ๊บเข้ามาแปดสิบเจ็ดหยีถูกมาก
เฮ้ยมันถูกจังอะ
คือสำหรับคนที่แบบว่าเอ่องบประมาณปานกลางอาจจะไม่ได้ rich มากอันนี้มันก็สามารถที่จะถือมีดได้แล้ว
อืม เยี่ยมละ
จริงป่ะตอนเนี้ย
ดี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 ก็ดีดีเป็นบางอย่าง
คือมันมันเจ๋งมากแล้วราคาตกจริง
ใช่
ราคาแบบว่ามันอาจจะถึงแบบหลัก พันพันกว่าพันกลางๆแล้วนะตอนเนี้ย
อืมอืม
มันแย่แล้วนะพี่นะเออตลาดน่ะ
ไม่เป็นไร มันเดี๋ยวมันก็ลงตัว
แต่ มันเป็นข้อดีของสำหรับคนงบน้อยใช่ป่ะพี่
คนงบน้อย
ที่แบบบางคนอาจจะแบบมึงเปิดกล่องได้โคเวิร์ดเงี้ยไม่รู้ไปทำอะไรเอาไป trade หามีดก็ได้
เออเออ
มันก็แล้วแต่คนอันเนี้ยเออนี่คือสำคัญเลยโอเคเรามากันที่
ถูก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 
Cage Battle เจ้าเก่าลาเดิมเราเล่นแค่สองร้อยนะเหมือนเดิม
กลับมาสองร้อยยี่สิบหกนะ
แล้วผมไม่ไปอ่านคอมเมนต์มาแล้วเขาบอกว่าอะไรพี่เขาบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้มึงหมดกันนะวะเล่นทีละสองร้อยเฮ้ยถ้าถามว่าเราก็ต้อง save จริงปะ
มันต้อง save บ้าง
มันต้องค่อยๆไป
ก็ก็ตั้งแต่คลิปที่ได้สามแสนมาแล้วอ่ะ
ครับ
ผมผมกับแป๊ะก็นั่งคุยกันเราเราจะไปนั่งเล่นเยอะทำไมวะ
ถูก
ควรจะมีมีเก็บมีใช้ไปบ้าง
ถูก
ได้สามแสนมาคุณจะให้ผมกลับไปเล่นห้าร้อยพันหนึ่งแบบเมื่อก่อนมันไม่ไหวแล้ว
ถูก
ก็ปั้นๆไปสองสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยดอลอะไรเงี้ยอยู่เงี้ยถ้าเสียมันก็เสียน้อย
ใช่พี่ ใช่
แต่ถ้าได้อาจจะได้แบบมีดลิดเลยก็ได้
ถูกพี่
เพราะว่าไอตอนที่ได้อะมันก็บางทีมาจากกล่องน้อยๆแต่เสือกได้มีดลิดเอง
ใช่พี่
เพราะฉะนั้น มึงสร้างกล่องสักทีดิ
กูตอนแรกกูจะเข้าไปร่วมกับไอ้คนนี้แต่ทีนี้เหมือนมันมันไม่กล้ากับเราไง
เออไปเถอะเราไป
เราต้องสร้างเองเหรอ
เออสร้างเองคุณให้ผมสร้างมา
อืมให้พี่สร้างอยากสร้างสร้างให้พี่สร้าง
ไม่เอาไม่เอากล่องโคเวิร์ดได้ไหมเบื่อแล้ว
อ๋อกล่องกล่องบนเนี่ยเราไม่เอาแล้ววะ
เออไม่ค่อยมีอะไรเลย
ไม่ใช่วันนี้กล่องไม่ใช่โคเวิร์ดอันนี้ฮาโลวีน
เออฮาโลวีนแล้วโอ้โห
เออกล่องฮาโลวีนอันเนี้ยอ่ะลองดูลองดูให้พี่เป็นคนสร้างกล่องทุนคุงซากุระนี่ชอบป่ะเฮ้ยอันนี้อันนี้บาเลริน่านี่นะคาปูชิโน่อะคาปูชิน่า
คาปูชิโน
มันชื่อว่าคาปูชิน่าบาเลริน่า
่ อ๋อคาปูชิน่าบาเรนดินาซาฮ
นะ เออี อ่าสาฮีแล้วล่าสุดี
ซาฮ
อุ้ยชิม
กาโกซาฮี
ชิมแปนซีบาเรนี่นี่
คิกามาไซ
โอ้ มันเป็นอะไรของมันวะ
มาไซอ่ะ
อ๋อมาทราย
เออมาไซ
เขาชอบมาทรายครับผมนะมาทรายนี่ถ้าหากว่ามาทรายมาดูคลิปนี้เป็นไง
เป็นไง ปริ่มไหม ถือว่าได้อยู่นะ
อุ้ยมาทรายเขาปิ่มอยู่แล้วดิพี่ที่พี่ให้
คุณเชื่อเฮียหลอเด้
ที่พี่ให้กูดูใช่ปะ
สู้กันไปยาวๆอ๋ออันนั้นมะทรายมะทราย
มาทรายคนนั้นที่เขาอยู่บนต้นไม้อะ มาทรายเขาอยู่บนต้นไม้ไงนั่นนะ
ใช่ สามสาม
อ่าสามสาม
ผมให้คุณเลือกเมื่อเมื่อกี้คุณเป็นคนเลือก underdog แล้วคุณคุณแดกเมื่อวาน
ผมย้ำว่ะผมคือผมคือบอดี้สแลมผมย้ำ
เออคุณจะย้ำ underdog เหรอ
ถูกต้อง แล้วเพลงเนี้ยต้องมาถ้าย้ำแล้วอะที่กูเปิดไว้
คุณ รู้ป่ะทำไมผมถึงให้คุณแปะเลือกเพลงไม่สนโลก
เพราะอะไรพี่
นี่ไงผมใส่เสื้อของ อาร์ พี ทีครับ
เฮ้ยเชี่ย อาร์ พี ที พร้อมชนเว้ยแรปเปอร์เตอร์มา fucking แรปเปอร์วิช
แรปเปอร์เต้ย อยู่กับเรา
มาดิเชี่ย
เขาไม่สนโลกเว้ย
เฮ้ยไปหาพี่เตอร์หน่อยปะคิดถึงเขาวะนะ
กูไม่สนว่าใครจะโกรธจะเกลียดจะให้ฟัก
ใครจะกดจะเกลียดจะให้ฟัง เฮ้ยงวดหน้าถ้าหากว่าไปบอกเตือนกูด้วยนะพี่
ว่า
ซื้อทุเรียนฝากเขาด้วยเขากินทุเรียนด้วยหมอนทองใช่
กินทุเรียนนะโอเค ไม่มี เออมันอยู่มันเบาวะ
คนทำดีเนี่ยไม่ต้องได้ดีมันเป็นงั้นแหละพี่มันก็เรียง
มันไม่ดี เชียร์ทีมบีนะฮะ
ไอ้สัตว์กูสัตว์ตั้งแต่อายุสิบสี่ให้
สนว่ากูจะกี่มันจะมีเท่าไหร่ ได้กินได้อยู่พอเพียง
มีกินมีอยู่พอเพียงเฮ้ย
กูไม่สนมึงหรอกปอองปออจะกินโรงเรียนฉลามมาแล้วเชื่อเหรอ มีสไนเคลียร์
มีดจะไม่มามีดไม่มา
สไนสไน
กูนึกว่ามีดมา
โอ้โหอีปลาแม่งมาสามตัวเลย
ปืนปลาปืนปลาปืนลายปลา
ไอ้หลาม
สักไก่เวียเป็ดเว้ยเฮีย
นี่แหละเดี๋ยวดูนี่แหละมีดมีดต้องมาแล้ว
เฟรด
มีดต้องเข้าแล้ว
มาเบิล
เฮ้ย
เบา
ถือว่าใกล้กันเฟดมาเฟดมาเฟด
เอาเฮียทำไมเรานำอ่ะอีสัตว์
เฟดมาเดี๋ยวเราก็น้ำเดี๋ยวเราก็แซงมันได้ คุณเชื่อในกล่องสามสิบผมมีดเขียวอยู่กับเรา
เฮีย กูเชื่อมึง ทุงทุงซาโฮล่าพี่
อุ้ยมีดไม่ขึ้นไปวะ
โอ้โหเยี่ยม
เยี่ยมในสุดครับแม่งโคตรเต้ย
ซาไก กูไม่เหมือนมึงโว้ยและกูก็ไม่เหมือนใครไม่เชื่อไปถามดีเจขนมดู
กูไม่เหมือนมึงเว้ย จะไปถามกูทำ ดูกูไม่สนไปถามเฮียดิเจ๊ง โอ้โห
หืม
เฮีย
สุกเบียดมาแล้วพี่
เบียดวะ
สุกเบียดสุกเบียดเฮ้ย
เราเด็ก
เราโดน
โอ้โห มันขึ้นทองได้ไงวะไอ้สัตว์
มัน มันคมมันคมตัดคมพี่ไอ้เหี้ยเนี่ย
แต่แม่งก็ได้กำไรน้อยไอ้เหี้ย
มันคมตัดคมใช่มันแปดสิบเองกำไรแค่แปดสิบ
เจ็ดสิบเก้าดอล
ว่าว่าสู้ดีกว่าอย่าพักเลยพี่จริงๆนะเว้ย ไปต่อให้สุดประยุทธ์จันทร์โอชา
ถ้าคุณอยากให้ผมสู้เลยผมขอฝากก่อน
อ่ะฝากฝากให้ฝากเลย
นอกจาก Subscribe แล้วกดไลค์ช่องนี้แล้วนะครับกดกระดิ่งด้วยและอย่าลืมไปกด Subscribe ช่อง PDN Plus ช่องแป๊ะดูดแหนม และรหัสดองต่างๆคุณอย่าลืมนะครับซอมบี้รัสตูมตามและแมมมอส ขายรหัสดองเกมทุกเกมครับสบายใจได้แอดมินเขารอตอบอยู่ที่สำคัญตอนนี้เดี๋ยวผมสู้เลยผมอาจจะเป็นเพราะหมวกผมเดี๋ยวผมจะถอดหมวกออกเหลือแต่เสื้อ จริงโอ้โหแล้วดูทรงผมผมเด้ผมจะสู้ด้วยทรงผมนี้ แล้วเจอกัน ยังบาร์เว้ยเอาวันเลสเว้ย